โอ้โหแต่งหล่อครับ FC ดูสิ หูพับแต่งหล่อครับ แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่อง คนทางนี้ก็หล่อ ทางนี้ก็หล่ออาบน้ำเพิ่งเสร็จ หล่อแพ็คคู่เลยครับ อันนี้คนสวยสองสาว เด็กหญิงส้มโอเด็กหญิงยายไหม ดูส้มโอจ้ะตัวเดียวนี่ อย่างเติบแล้ว อันนั้นใครคะ อันนั้นคนหล่อของยายไหมคะ นะคึกคักคึกคักใหญ่นี่เดี๋ยวนี้นั้น นั้นใครสามสี ดีใจนึกว่าน้ำไหลแล้วได้ยินเสียง5 วันวันนี้แล้ว โอ้ย คุณชาย หูพับลูก หูพับครับ น้อง แต่งตัวใหญ่เลย อะไรลูกแม่เหมียว ไหนลูกเธอไปไหนหมดนี่ฮะ กระเพราเล่นอะไรนะเล่นอะไรอ๋อพ่อระวังโอ้ชนประตูเอ็นดูหลาน ไม่ออกไปนะกระเพราพ่อไปจับหลานเข้ามา ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว หนุ่มเดินอย่างไวเลยพอได้ออกอุ้ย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  ปิดประตูเลยก็ได้พ่อถูบ้านเสร็จแล้วปิดประตูเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้
โอ้อย่าตีน้องอีกนะโอนะ โอ้ยมันตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวนี้ คนเก่งครับ โอ้ทางนู้นโอ้ยเสริมหล่อไม่เสร็จที โทน ไหนน้องโทนครับ โทนครับน้องโทนตายุบแล้วครับ เดี๋ยวแม่ป้อนอาหารให้ตีน้องแล้ว ตีน้องแข้งนี้ อันนี้ก็ ยายไหม ยายไหมจะไปไหน ฮะ ยายไหมจะไปไหน ไปบ้านใครดีเธอ ดูพระเอกนี่ โอ้ไม่เสร็จที การที่เขาลุกขึ้นมาแต่งตัวนี่หมายถึงว่าเขาเริ่มสบายตัวแล้วอะนะคะ เขาถึงแบบมาแต่งตัวมาแต่งขนของเขา <laughs> กิน มองก็เป็นแถว น้องกะเพรา กะเพราครับ อ๋ออ๋อเดินไปห้ามันใส่ละลูก โอ้โอ
นอนเลยโอ้
เป็นลมเลยโดนพี่โอเข้าไป โอ้เป็นลมเลยเหรอคะ โอ้โอมันตบน้อง <laughs> โอนี่ร้ายจริงๆเลยนะโอนะ ฮะ อืมขู่อีก เป็นลมเลย <laughs>